วัดบ้านยางน้อย ศิลปินมักม่วน ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนครับ มื้อนี้สิพาไปเบิงวัดบ้านยางน้อยเนาะครับเนาะ บ้านยางน้อย ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดกะอุบลราชธานีเฮานี่แหละครับ มื้อนี้ไปยโสธรกลับมา เห็นอยู่ข้างทางครับ โอ้ยงามหลายก็เลยแวะลงมานะครับ เขามาชมเนาะครับเนาะ นี่ก็คือพระอุโบสถภายในวัดนะครับ เหลืองอ่างเหลืองอารามงามตาเนาะครับเนาะ สุดยอดครับ ผ่านไปผ่านมากอะ แวะมากราบไหว้ทำบุญด้วยครับเด้อ อ่าครับ นี่ละหลังนี้แหละคุณแม่ศิลปินสีนี่แหละ <laughs> ครับ เข้าประตูมาแล้วก็สิเห็นพระพุทธรูปเนาะครับเนาะ องค์ใหญ่องค์หนึ่งแหละครับ แวะมากราบไหว้เสียงระฆังก็ดังขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ สงสัยเพิ่นสิไปทำวัดแล้วล่ะครับ ครับ ตรงข้างหน้านี่ก็คือโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับเนาะ นี่ก็คือหอระฆังครับ ขณะนี้ก็มีกลองเพลเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นได้ย้ายมาจากที่อื่นแล้วครับ ยกมาทางหลังเลยครับ ย้ายมาแล้วก็ยังบ่ทันได้ปรับปรุงเนาะครับเนาะ ครับ เจอคุณแม่ศิลปินมักม่วนแล้วครับ พุทธสถานแห่งนี้ก็ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เนาะครับเนาะ คุณแม่ว่าจังได เชิญชวนเนาะ อ่าผู้มีจิตศรัทธา มาซอยกันสร้างเนาะครับ อ่า เป็น พุทธสถาน ให้พระเณรได้ศึกษาเนาะครับเนาะ ปริยัติธรรม ผมก็บอกว่าถือหรอกครับ <laughs> นี่แหละครับ เป็นพุทธสถานที่สวยงาม นะครับเนาะแต่ว่าก็ยังสร้างบ่เสร็จ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> นี่ล่ะหลังนี่ล่ะคุณแม่ศิลปินคนสี่อยู่นี่แหละครับ <laughs> ครับเชิญชวนนะครับ ครับมื้อนี้ก็ค่ำม้อยซอยแหลมไว้แล้วครับ คุณแม่ศิลปินมักม่วนก็ชอบขับ รถเร็วนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะครับ <laughs> สวัสดีครับ